สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง Puifie Cotton นะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมา unbox นะคะสกินแคร์ที่ฝ้ายสั่งใน Konvy นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้โควิดค่อนข้างระบาดหนักมากๆเลย ก็ทำให้ออกไปช้อปปิ้งไม่ได้ใช่ไหมคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน มาเดี๋ยวนี้ฝ้ายจะมา unbox ให้ดูว่าสั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมาแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ฝ้ายสั่งไปนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะข้างในดูกันนะคะ
ทุกคนดูสิอันนี้คือเขาแพ็คมามันก็แน่นหนาแต่พอเปิดออกมาคือแบบเสียดายอะแต่ว่ามันก็ใช้ได้แหละ
มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ฝ้ายสั่งเป็นตัว เกมอรีน Galactomyces นะคะ ก็คือตัวนี้ที่ตัดสินใจซื้อนะ เพราะว่าไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าตัวนี้มันเหมือนกับ SKII เลย เพราะว่ามียีสต์นะคะที่อยู่ในตัว SKII นะ แต่ว่าราคาถูกกว่านะคะ ก็คือเป็นพิเทล่าเนี่ยแหละเหมือน SKII ราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คือยังไม่เคยลองใช้นะ ก็คืออ่านรีวิวมาเหมือนกัน หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย นี่ คือถ้าทุกคนอยากให้ฝ้ายรีวิวตัวไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ฝ้ายจะลองใช้ แล้วก็ถ้าตัวไหนแบบเพื่อนๆ request กันมาเยอะๆ ก็จะเอามารีวิวต่ออีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ คือหยดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลย อืม ก็ไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นแบบ เหมือนน้ำเปล่าเลย กลิ่นคือชอบมาก ถ้าเป็นแบบไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ค่ะ ฝ้ายจะใช้ได้ ตัวนี้ก็กลิ่นถือว่าผ่านนะ ถ้าไม่ คือเป็นคนไม่ชอบน้ำหอม แล้วถ้าครีมหรือว่าเซรั่มตัวไหนที่มันมีน้ำหอมอะก็คือจะไม่ใช้เลย แต่ตัวนี้กลิ่นโอเค ถือว่าผ่านค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้รีวิวเพิ่มนะคะ เม้นมาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังค่ะ แล้วก็ต่อไปตัวที่สองคือตัวนี้นะคะ ก็เห็นในรีวิวอีกแหละจากใน Konvy แล้วก็ที่อื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็บอกว่าตัวนี้มันคือ Sleeping mask นะคะ Skin อาร์ เอ็กซ์ Lab Micellar Sleeping mask นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้คือใช้แล้วดีมาก เวลาที่เราแบบนอนดึกหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพออะไรเงี้ย ตื่นมารู้สึกหน้าแบบแย่มาก คือโบกตัวนี้ก่อนนอน มันจะทำให้หน้าของเราดูแบบอิ่มฟูขึ้นนะคะ แล้วก็ดูผิวดีขึ้นมาเลยเหมือนนอนแบบ แปดเก้า ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมก็คือเป็นทาสการตลาดทาสการรีวิวนะคะ เห็นใครรีวิวดีก็ซื้อค่ะ อ่า น้องข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือหลอดเหมือนครีมกันแดดเนาะทุกคน อันนี้คือถ้าเราเอาไปใส่ในตู้เย็นนะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราแบบรู้สึกเฟรชแล้วก็สดชื่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาพิสูจน์กลิ่น เพราะว่าเป็นคนที่เซนซิทีฟกับกลิ่นมากๆนะคะ ถ้าเกิดมีน้ำหอมนิดนึงก็คือแบบใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเวียนหัวจริงๆอะ ไม่กล้าบีบแรงนะคะ กลัวมันแบบพลุดออกมา อ่า เนื้อครีมน้องก็จะเป็นประมาณนี้ กลิ่นหอมอ่อนๆ อันนี้โอเคค่ะ ใช้ได้ เนื้อครีมน้องก็แบบบางเบามาก เป็น Sleeping mask ที่ อืม เนื้อครีมบางเบาจริงๆ กลิ่นสมุนไพร ขิงๆ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่มันอารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้แบบน้ำหอมจ๋าหรือว่าฉุนจนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ซึมเข้าไปเลย ไม่มีความแบบเหนียวเหนอะหนะนะคะ คนผิวมันน่าจะใช้ได้แล้วก็น่าจะชอบนะ และตัวต่อมานะคะ เป็นตัวโฟมล้างหน้าของ เซนกะนะคะ อันนี้ก็ ทั่วไปเนาะทุกคนคงเคยเห็นอยู่แล้วแหละ เป็น Perfect Whip You นะคะ ก็คือตัวนี้เหมือนที่อ่านมาคือเขาบอกว่าช่วยขจัดสิ่งตกค้างนะคะ แล้วก็พวกฝุ่นอะไรเงี้ยที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะทุกคน แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ของแอนนัวนะ หรือว่าโทนเนอร์พี่จุน ก็คือฝ้ายอ่านรีวิวมาอีกแล้วแหละว่ามันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ช่วยลดพวกสิวผดสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดมกลิ่นดู เพราะว่าเป็นคนที่นั่นแหละ อย่างที่บอกเซนซิทีฟกับกลิ่นมากๆนะคะ แต่เห็นน้องน้ำใสๆอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะมีกลิ่นหรอก นี่ค่ะ เราก็จะหยดลงไปเลย อืม ไม่มีกลิ่นนะทุกคน อ่ะหยด ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน แล้วก็ก็จะเป็นเหมือนน้ำเปล่าเลย น้ำใสๆนะคะ แต่ทนกระแสรีวิวไม่ไหว เพราะว่าเห็นขายดีมากๆนะคะ ทั้งแบบใน Shopee ใน Lazada หรืออะไรก็ตาม แล้วก็ใน Twitter คนรีวิวกันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าคือส่วนตัวเป็นคนเป็นสิวง่าย เป็นสิวแบบสิวผดเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ดีแล้วชอบเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวต่อนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือหมดแล้วนะคะกับ ที่ฝ้ายได้ช้อปปิ้งไปใน Konvy นะคะ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ เมนมาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวลองใช้แล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คลิป unbox ของฝ้ายก็หมดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ unbox อะไร หรืออยากให้รีวิวอะไรเม้นมาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน ยังไงฝ้ายก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ หรือว่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย